เชื่อนะครับว่าใครหลายคนยังจำเกมนี้ได้ดี ถึงเกมมันจะตายไปแล้วจากโลกออนไลน์ก็เถอะแต่มันก็ยังคงอยู่ในใจผมและใจพวกเราตลอดไปเว้ยกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwangtungtungting กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมต่อสู้ หรือจะมาแนะนำเกมแต่อย่างใดนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมารื้อฟื้นความทรงจำกันครับผม เป็นเกมที่ผมชอบมากในวัยเด็ก แล้วก็คงเป็นเกมที่อยู่ในใจใครหลาย ๆ คนเหมือนกันนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม 12 หางออนไลน์ครับผม เป็นเกมแนว MMORPG ในสมัยก่อน เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วแบบตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนี่คือเด็กมากๆอ่ะ10 ขวบน่าจะได้อะตอนนี้ก็ 22 ไปละ ตอนที่เขากลับมานะว่าจะกลับมาเปิดเนี่ยแม่งโคตรตื่นเต้นเลย ถึงจะเป็นคนละผู้พัฒนาก็เถอะ แต่มันก็ทำให้เราได้เจอสังคมดีๆอีกครั้งนะทำไมถึงรัก 12 หางใช่ไหมมันเป็นเกมที่สังคมโคตรดีเลย ช่วยเหลือกัน ผ่านด่านเก็บเวลด้วยกัน ลงดันไปด้วยกัน ผมบอกเลยช่วงนั้นนี่มียันเช้าตลอดอะแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้ติดตาม มีตัวละครมีสัตว์ให้เล่นถึง 12 ตัวให้เราเลือกเล่นนะครับ แล้วก็เพลงประกอบที่แม่งโคตรจะคลาสสิกเลย แล้วก็บรรยากาศในเมืองเนี่ย ไม่ว่ามองกี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะก็ทำให้คิดถึงตอนที่เล่นเกมนี้แล้วแม่งมีความสุขตลอดเลยครับ แม่งโคตร nostalgia เลยครับเกมเนี้ยผมพูดตรงๆ นี่มันไม่ใช่ MMORPG เก็บเวลธรรมดานะครับ บอกเลยเป็นเกมที่โคตรดี ความทรงจำกับผมเกี่ยวกับ 12 หางนี่บอกได้เลยว่ามีโคตรเยอะครับผมทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอคนในกิลด์เจอคนที่เก็บเวลยันเช้าไปด้วยกัน ผ่านด่านลงบอสไปด้วยกันครับผม ลงดันยันเช้าไปด้วยกัน ยิ่งตอนจบด่านนะแย่งกันกดของบอกเลยว่าโคตรนัวมือใครไหวก็ได้ไปนะจังหวะนั้นนะแล้วก็ที่ติดตาผมที่สุดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นดัน Frozen Tower นี่แหละ ที่ทุกคนจะเรียกติดปากกันว่าดันชาบูเป็นอะไรที่แม่งโคตรสนุกเลย บอกได้เลยว่าเวโลแกไม่รอดแน่ <laughs> แล้วก็เหตุการณ์ที่ผมไม่เคยลืมเลยนะครับ และจะไม่มีวันลืมเด็ดขาดนะฮะต้องขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนในกิลด์ Nostalgia มากๆเลยนะครับ ที่มาช่วยดึงสติผมในวันนั้นทำให้เราได้มารู้จักกัน แล้วก็ยังมาช่วยผมทำกิลด์อีก ถ้าไม่ได้พี่ริวพี่เม่นนี่คงไม่มีความทรงจำดีๆในวันนี้ครับผม ขอบคุณที่ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นในรอบ 10 ปีของผมสนุกมากครับพี่ รักพี่ๆน้องๆในกิลด์ทุกคนนะครับ ไว้มีโอกาสเรากลับมาเล่นด้วยกันอีกนะพี่ จากหัวกิลด์สุดหล่อคนนี้นะครับผม และทุกๆ ครั้งนะที่เห็นภาพ 12 หางเนี่ยมันก็ทำให้เรายิ้มได้เสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรอะ่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เกมเว้ย แต่มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของผมเลยแหละ ไม่รู้ทุกคนจะเป็นหรือเปล่านะ แล้วก็สรุปสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูผมมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็แค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ว่าผมชอบเกมนี้มากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันตายหายไปจากโลกออนไลน์ เกมบางเกมอาจจะปิดตัวไปแล้วนะฮะ แต่มันก็ยังคงอยู่ในใจ เราตลอดไปสำหรับ 12 หางออนไลน์คือเกมที่สอนผมว่าความอบอุ่นในสังคมเล็กๆและมิตรภาพดีๆมันเป็นยังไงนะครับในโลก 12 หางมีอะไรมากกว่าการที่เราเล่นเกมเก็บเวลลงดันไปวันๆแน่นอนฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า